อัปเดตร้านภูมินอะไรแท็กเตอร์นะครับ มาแล้ว ก็มาที่ร้านของเราก็มาวันนี้นำเสนอเข้าใหม่ที่เห็น FC ถามว่า นะครับรถตักมาแล้วรถตักสองเพลานะครับ รถตักสองเพลาสตาร์ทติดใช้งานได้แต่ทีนี้ ทีมงานที่จะสตาร์ทก็ไม่ว่างเลยวันนี้ เดี๋ยวโชว์ ดูดิ เนี่ย บุ้งกี ความยาวก็ประมาณสัก1.80 เมตรได้นะครับ สองเพลา ยกขึ้นลงใครหารถตักใช้งานนะครับตักมันตักอะไรที่ใช้งานนะ โอ้ เครื่องอีซูซุ เป็นรถเอวหวานนะ เนี่ย ที่เห็นถามนะครับก็เลยอัพให้พวกเราได้ดูกันนะครับอัพให้พวกเราได้ดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง นะ มาอัปเดต ลูกค้ามาเยอะเลยนะครับนะวันนี้ก็เต็มเลย นะทั้งติดตั้ง คีบนะลูกค้ามาจากน้ำสมนะ มาติดตั้งนี้ ติดตั้งคีบ ตัวนี้เป็นคีบเล็กเป็นใส่คูโบต้า36คูโบต้า36ของพุ่งมาแล้วก็เอารถมาใส่ตัวนี้ติดตั้งใส่ ตัวนี้จะอยู่ที่155,000เนาะตา155,000นี่จะเติมไฮดรอลิกเข้าไปแล้ว เก็บงานพร้อมไปพร้อมยก สิเติมน้ำมันให้ป่ะนะ
ครับ
โอ้ ขับรถขนาดไหนป่ะรถคีบนะ รถตัก
ขับไม่เป็นครับ
ขับไม่เป็นเลยไม่มีทีมงานอยู่ไม่ได้ขับให้ดู รีวิว ทีมงานที่จะขับไม่รถตักไม่อยู่นะเพราะว่าลูกค้ามาวันนี้เต็มเลยนะ ไม่มีที่จอดเลย ตัวนี้ราคาเพิ่งเปิดไว้อยู่ที่180,000 บาทนะครับรถตักนะ180,000 บาท 180,000 บาทที่ FC ได้ถามกัน นะครับ นี่โอ้ ภาพนะใช้ได้นะครับ รถตักเบาะหลังคา พร้อมใช้งาน สภาพเครื่องนะครับ โอ้ พร้อมใช้งานดีๆอยู่แสนกว่าบาท ใครไปตักหินตักทราย ตักมันนะที่เห็นนะตักทรายตักมัน ตักข้าวอย่างเงี้ย รถตักพูดง่ายคือรถตัก มาใหม่นะครับเพิ่งลงมาใหม่แล้วก็คีบที่เหลืออยู่จะเป็นคีบของ PMT นะครับ 205,000 205,000 แล้วก็รถคีบนี้ก็ไปเยอะแล้วนะครับเหลืออยู่ กี่คันเนาะเดี๋ยวเดินไปดูให้มันจะเหลืออยู่คันเดียวนะครับรถคีบ นะตอนนี้ก็FC หรือลูกค้าก็มาเยอะ นะครับแล้วก็รถไถ45ของยันมายังเหลืออยู่นะ เนี่ยตอนนี้เอาไปใช้งานก็คือ เอาไปลากฟางแล้วเอาไปติดฟางแล้ว เนี่ย ที่เห็นถามมาว่ามันเหลือไหมยังอยู่ไหมก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ ไปใช้งานเอาไปล้างใหม่ นะเรียบร้อยแล้ว อันนี้แค่ล้างออกนะ เนี่ยที่เห็นถาม ยังอยู่ มีด้านหน้านะครับดอกยางยังหนาๆกันอยู่ 100,000 บาทนะครับ ได้ผ่านหลัง ไอ้ด้านหน้า นะ เนี่ยเห็นไหมเอาไปใช้งานก็ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เครื่องไม่ค่อยดี นะครับแต่ คีบของนาซานะครับจะได้ไปเก็บรายละเอียดเครื่องก่อน นะครับตัวนี้ คีบนาซานี้200,000 205,000นะลดลงมาแล้ว ก่อน260,000นะไม่มั่นใจเหมือนกันส่วนตัวนี้ยังว่างนะครับยังว่างอยู่ นะครับเหลือที่ว่างอยู่มีคันเดียว เหลือคันเดียว คีบคันนี้ นะครับเหลือคันเดียวนะครับที่ติดคีบพร้อมใช้งานสมบูรณ์ นะครับที่หาคีบกันอยู่ ส่วนราคาค่อยโทรมาถามนะครับว่าเราที่เท่าไหร่ นะสนใจยังไงก็โทรสอบถามได้ คานเดิมอยู่นะครับไม่ได้คานแต่ง เครื่องสาดสีเก็บงาน นะครับใครสนใจมาเยี่ยมชมดูได้นะครับที่ตั้งจะอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี นะครับร้านภูมินอะไรแทรกเตอร์โทรสอบถามแอดมินได้เลย นะครับยังว่างอยู่คันเดียวนะยังว่างอยู่ คีบใหม่คีบของ PMT นะครับ 400,000 ต้นๆนะฮะ 420,000ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ไถฟอร์ดคันนี้ นะครับรถไถฟอร์ด เสื้อ T3 อะ ตัวนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ190,000 190,000 190,000แล้วก็หัวเก๋งยังว่างอยู่3หัว มีเพิ่มมา5หัวแล้วเป็น5หัวแล้ว นะครับตัวนี้เริ่มต้นที่120,000นะครับ นะ50,000ก็มีแล้วแต่สภาพนะครับ หัวเก๋งหัวเก๋ง อุปกรณ์พร้อมครบสายผงสายไฟ สนใจยังไงโทรสอบถามได้เลยนะครับ โทรสอบถามได้ มีฮอนแลนด์ TT75 ยังว่างอยู่เหมือนกัน โอเคนะครับสนใจยังไงก็อัปเดตให้พวกเราได้ดู เป็นรายสัปดาห์ เพียงเท่านี้ โอเคสนใจยังไงทักสอบถามได้เลยนะครับอัปเดตภูมินวันนี้วันที่ 21 เดือนธันวา เดือนสุดท้ายของปีนะครับ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้โอเคขอบคุณครับ